ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวทุ่มกับประชาชาติธุรกิจ วิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยเป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงาน พืชอาหาร ไปจนกระทั่งถึงสินแร่สำคัญ ราคาน้ำมันเครื่องบินที่ปรับสูงขึ้นต่อเนื่อง ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นทุนการดำเนินธุรกิจของสายการบิน โดยส่วนที่ได้รับผลกระทบหนักคือ เส้นทางบินภายในประเทศ เนื่องจากการกำหนดราคาบัตรโดยสารจะต้องบวกค่าธรรมเนียมน้ำมันเข้าไปด้วย ดังนั้นการปรับขึ้นของราคาน้ำมัน จึงทำให้สายการบินต้องพิจารณาปรับขึ้นราคาบัตรโดยสาร ส่วนเส้นทางบินระหว่างประเทศ อนุญาตให้สายการบินเก็บค่าธรรมเนียมน้ำมันแยกจากบัตรโดยสารได้ เช่นเดียวกับค่าภาษีสนามบิน ดังนั้นการปรับขึ้นลงของราคาน้ำมัน จึงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการกำหนดราคาบัตรโดยสาร ที่ผ่านมาสมาคมสายการบินประเทศไทย ได้ทำหนังสือถึงสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เพื่อขอเก็บค่าธรรมเนียมน้ำมัน แยกออกจากราคาบัตรโดยสารเที่ยวบินภายในประเทศ เช่นเดียวกับเที่ยวบินระหว่างประเทศ เพื่อรักษาราคาบัตรโดยสารให้อยู่ในระดับเดิมต่อไปได้ ด้านสถานการณ์ราคาเหล็กภายในประเทศกำลังได้รับผลกระทบจากแหล่งนำเข้าวัตถุดิบสำคัญในรัสเซียยูเครนที่ปรับขึ้นราคา และได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก ตลอดจนค่าเฟรตเรือปรับขึ้นราคา ส่งผลให้ยุโรปหันมาซื้อเหล็กแท่งในภูมิภาคเอเชียมากขึ้น โดยราคาปรับขึ้นไปถึง แปดร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ส่วนราคาเศษเหล็กที่ใช้ในการผลิตเหล็กรีดร้อนและเหล็กเส้น ราคาในตลาดโลกได้ปรับขึ้นไปถึง หกร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ส่งผลให้บริษัทผู้ผลิตปรับขึ้นราคาอีก สอง บาท เป็น สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมแล้ว ในขณะที่เหล็กเส้นราคาหน้าโรงงานก็ขยับขึ้นเช่นกัน ดังนั้นจึงส่งผลให้สินค้าเหล็กต้องปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในแถบยุโรปที่ปรับขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ และแน่นอนว่าจะมีผลพวงมายังแถบเอเชียและไทยในไม่ช้า ซึ่งหากรัสเซียยูเครนไม่สามารถเจรจากันได้ ราคาเหล็กในประเทศจะพุ่งขึ้นในช่วงไตรมาสสองนี้แน่นอน และจะรุนแรงขึ้นในไตรมาสที่สามนอกจากนี้ ราคาแร่นิกเกิล ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าและเหล็กสแตนเลส ก็มีราคาพุ่งขึ้นสูงกว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อตันในตลาดโลกด้วย โดยราคานิกเกิลที่พุ่งขึ้นสูง เป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรการรับซื้อนิกเกิลจากรัสเซีย ส่งผลให้ปริมาณนิกเกิลออกสู่ตลาดน้อยลง ด้านราคาปุ๋ย ผลกระทบจากวิกฤตรัสเซียยูเครน ยังทำให้ต้นทุนปุ๋ยปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบ สิบ ปี ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ราคาปุ๋ยน่าวิตกมากสำหรับเกษตรกร เพราะประเทศไทยต้องนำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศทั้งสิ้น ปุ๋ยราคาขยับขึ้นทุกตัว บางตัวปรับขึ้นเท่าตัว บางตัวปรับขึ้นเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติทุกปีประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน ราคาปุ๋ยจะไม่สูง สำหรับสถานการณ์ราคาธัญพืช ได้ปรับขึ้นราคาสูงสุดในรอบ สิบ ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาข้าวสาลีและข้าวโพด ซึ่งจะกระทบต่อราคาอาหารสัตว์ ส่งผลต่อเนื่องไปถึงราคาเนื้อสัตว์ เพราะยูเครนและรัสเซียเป็นผู้ผลิตพืชวัตถุดิบอาหารสัตว์รายสำคัญ และยังมีปริมาณการส่งออกข้าวสาลีรวมกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก มีการส่งออกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์คิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกเมื่อเกิดปัญหาทำให้ราคาข้าวสาลีปรับขึ้นจากกิโลกรัมละ แปดจุดเก้าหนึ่ง บาท เป็น สิบสองจุดเจ็ดห้า ถึง สิบสาม บาท หรือประมาณ สามสิบ ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาข้าวโพดของไทยก็ปรับสูงขึ้น ทั้งยังมีปริมาณการผลิตเพียง สี่จุดห้า ล้านตัน ต่ำกว่าความต้องการใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ที่มีปริมาณ แปด ล้านตัน ทำให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์ต้องรับซื้อข้าวโพดในประเทศ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้อัตรา สาม ส่วน เพื่อนำเข้าข้าวสาลี หนึ่ง ส่วน